เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยน ไป เพราะเธอเท่านั้น สิ่งที่ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันขอมือได้ไหมคะ กลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจ ฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นสิ่งที่เกินคาดฝันเรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัวใจ อาจเป็นฝันที่มากกว่าฝันเมื่อมีเธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ที่ฟ้านำพาเธอมาโดยไม่ตั้งใจ ว่ายังไงคะ เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัว ใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็เพลงอันไพเราะเพราะพริ้งสลิงแมวเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คือเพลงซิงเกิลแรกของมาตังนะคะชื่อเพลงว่าอัศจรรย์ของหัวใจค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามเพลงนี้นะคะ แล้วก็รอติดตาม MV วันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ ใครที่อยากมีเพลงนี้ไว้ฟังเป็นของตัวเองนะคะ มีรหัสดาวน์โหลดนะคะ ดอกจัน 1235009 โอเค แล้วก็อีก 2 ช่องทางนะคะก็คือ KKBOX และก็ iTunes นะคะ ไหนใครยังอยากสนุกกันต่อคะ ขอเสียงได้ไหมคะ น่ารักมากค่ะ ต่อไปนะคะมาฟังเพลงเพราะๆซึ้งๆกันเลยดีกว่าค่ะ ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ